สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับรู้ก่อนใครนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับชุดของ s b t ศูนย์ เจ็ด นะก็เป็นชุด Perfect Time Dragon นะครับ ก็ในชุด ศูนย์เจ็ด นี้ก็จะเป็นแบบซองสุ่มนะครับ แบบซองสุ่ม หนึ่ง ซองมีอยู่ ห้า ใบเนะซองละ สี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในเว็บ vgcardshop dot com ได้เลยนะ ก็บล็อกหนึ่งนะมีอยู่ ยี่สิบ ซองนะครับ โอเค
VG card shop ตัวท็อปเรื่องการ์ดเกม สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ในเว็บ ค่าส่งเริ่มต้นเพียง สามสิบเอ็ด บาทได้เลยนะครับ เพียงแค่กดใส่ตะกร้า เลือกวิธีการจัดส่งที่ต้องการ สามารถจ่ายปลายทางได้นะครับ พอกดสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อโดยไม่เป็นสมาชิกได้ และเมื่อกรอกที่อยู่ครบก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ตัวปุ่มจะเป็นสีเทานี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงการ์ดเวทนะครับ การ์ดเวทมนต์กับ Time Dragon เนอะก็เวทมนต์ของ Time Dragon ก็มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับนะก็มีหลากหลายเวอร์เนอะอ่ะมาดูกันที่ใบแรกนะครับกับโคนอสอัลเมเต้นะครับ กับเวลาเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าฉันไม่ว่างมาเล่นกับเธอหรอกนะครับรายการนี้เมื่อเรามี Time Dragon อยู่ในสนามนะครับ ใช้กับ deck deck อื่นก็ได้นะแต่ต้องมี Time Dragon นะครับ แล้วก็ดูสามใบบนสุดนะหนึ่งใบขึ้นมือและที่เหลือเข้า gauge จากนั้นถ้าเรา flag เราถูกพลิกหงายไปแล้ว สอง ครั้งหรือมากกว่าจะได้สอง life เพิ่มเติมด้วยนะครับนะก็ได้ชาร์จ gauge ได้ขึ้นมือแล้วก็ได้สอง life นะสารพัดประโยชน์มากๆนะครับโคนอสซินบ็อกเอ็นนะครับเป็นเครื่องป้องกันนะใช้ใน Attack Phase คู่แข่งนะครับ แล้วก็เมื่อทำการ Reversal ไปแล้วนะครับ ก็ Attack Phase อย่างเดียวนะใช้ใน Final Phase ไม่ได้นะครับ ก็เอามาสู้กับ deck Gem Clone ไม่ได้นะ เพราะว่า Gem Clone ต้องอยู่ใน Final Phase นะอันนี้ใช้ใน Gem Clone ไม่ได้ ถ้าคู่แข่งทำการโจมตีนะครับทำใน turn นี้คู่แข่งทำการโจมตี สาม ครั้งหรือมากกว่าทำการจบ phase นะครับ อย่างที่ สอง คือหาก flag เราเป็น The End Ruler ก็จ่าย สอง gauge นะถ้าจ่ายก็จะจบ turn ด้วยนะครับนะเป็นใบตัด turn ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ต้องใช้ใน Attack Phase อย่างเดียวนะครับ ใช้ใน Final ไม่ได้นะก็เป็นจุดอ่อนนะเวลาสู้กับเซมโคนเซตตานะครับ แต่ว่ากับโคนอสลิสมูฟเมนต์นะครับรายการนี้ได้เมื่อเรามี Time Dragon อยู่ในสนามนะครับ จั่วการ์ดสองใบหากเรา reversal ไปแล้ว สาม ครั้งนะ จะได้จั่วอีก หนึ่งใบนะครับ เธอไม่จำเป็นต่อแผนของฉันนะครับ นะ จั่วอย่างเดียวนะไม่ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ นี่โคนอส ลอยลิวส์นะครับ ลอยลิว ย้อนเวลาแล้วลงมืออีกครั้ง แต่แผลของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ย้อนด้วยหรอกนะ จ่าย gauge หนึ่งแล้วจ่าย life หนึ่งด้วยนะ จ่าย gauge หนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่ง life stand การ์ดบนสนามไม่เกินจำนวน flag ที่เราถูก หงายไปแล้วใน turn ในเกมนี้นะ ถ้าหงายไปแล้ว สาม ใบก็จะ stand สาม ใบครับ ถ้าจากนั้นนะ Time ทุกใบนะ ตีได้ใน Final Phase ด้วยนะครับ ก็ถูกตัด phase ก็เอามาตีใน Final Phase ได้เช่นกันนะ โคนอสควอสเมนนะครับ กับความสามารถชาร์จและฟื้นฟู ก็ได้มีการชาร์จและฟื้นฟูนะ ข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงไม่ว่ายุคใดนะครับ นำ Time Dragon จาก drop เราขึ้นมือนะครับ หาก flag เราถูกหงายไปแล้ว สอง ครั้งหรือมากกว่าได้ สอง gauge หาก สาม ครั้งก็จะได้ สาม life ด้วยนะ ก็ได้ขุด drop นะครับ ได้ขุด drop ถ้าหงายก็ได้ gauge ถ้าหาย สาม ก็ได้ สาม life ด้วย โคนอสฟินลิชาวนะครับ มาเริ่มกันเถอะเพราะเวลามีจำกัดนะ การ์ดเซตนะครับ เซตแล้วอยู่ในสนามนะ แล้วก็ Time Dragon ทุกใบไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ เมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งถูกกลับขึ้นมือหรือกลับเข้ากองการ์ดด้วยความสามารถของการ์ดเราครับ ได้ gauge ได้จั่วนะครับ ต่อไปครับกับโคนอสเลโทเกตนะครับ ไม่ใช่ท่ากระจอกแบบวิชานินจา แต่นี่คือพลังที่ได้รับจากเทพเจ้าเนะเป็น เวทอัญเชิญนะครับ จ่าย life หนึ่งหน่วยครับ เลือกหนึ่งอย่างนะ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ call monster Time Dragon จากมือเราโดยจ่าย call cost นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือนำ monster บนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือนะครับ โคนอสวานนะครับ เลือกหนึ่งอย่างนะครับนะเลือกหนึ่งอย่างเป็น Time Dragon เลือกหนึ่งอย่างอย่างแรกเลือกการ์ดบนสนามเราตามจำนวน flag ที่เราพลิกหงายไปแล้วใน turn นี้นะครับ ในเกมนี้นะ จนจบ turn นี้นะครับ power และ defense และ cri จะไม่ถูกลดลง จากความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ อย่างที่สองครับเลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่งตามจำนวนที่เราพลิกหงายนะ power และ defense เหล่านั้นจะไม่ถูกเพิ่มนะ ห้ามเพิ่มแล้วก็ห้ามลดนะครับ จะแสดงให้เห็นว่าเล็งแม่นแค่ไหนก็ไร้ความหมายนะครับนะห้ามห้ามเพิ่มและห้ามลด critical นะ cri กับค่าพลัง โคนอสราวชิลนะครับ เป็นเครื่องป้องกันนะ ใช้ใน turn คู่แข่งนะครับ ถ้าเรามี Time Dragon ในสนามจะหยุดตีครับ และจะได้ gauge ตามจำนวน flag ที่เราพลิกไป นะใช้ turn แรกไม่ได้นะ โคนอส Power Reserve นะครับ เลือกใช้ หนึ่ง อย่างนะครับ อย่างแรกคือได้ gauge ตามจำนวนที่เราพลิกหงาย flag ไป อย่างที่ สอง คือได้ life เพิ่มตามจำนวนที่พลิกหงาย flag ไปนะครับ โคนอสโคโนกราฟนะครับ เป็นเครื่องป้องกันนะครับ เลือกหนึ่งอย่างครับ ใน turn นี้ความเสียหายที่ได้รับจะลดลงเป็นศูนย์นะ อย่างที่สองคือ อันนี้ลดแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งถัดไปนะ ใน turn นี้ความเสียหายครั้งถัดไปที่ได้รับลดลงเป็นศูนย์นะหนึ่งครั้งนะ อย่างที่สองคือนำการ์ดบนสนามคู่แข่งที่ถูกหยุดเวลาไปไว้ใต้กองการ์ดคู่แข่งด้วยนะครับโคนอสวาเล็กนะครับ กับ การ์ดเซตนะไทม์ดราก้อนทุกใบได้รับ power และ defense บวกอย่างละ สี่พัน ครับ อย่างที่สองคือเป็นความสามารถเคาน์เตอร์ครับ เลือก monster ที่ไซส์ดั้งเดิมเป็น สาม หรือสูงกว่าบนสนามของเรา หนึ่ง ใบครับ จ่าย life หนึ่งหน่วย ครั้งถัดไปที่ถูกทำลาย จะยกเลิกการทำลายด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการ์ดเวททั้งหมดนะ สิบสอง ใบนะ ก็มีใบตัด phase ใบชาร์จ gauge ใบจั่วนะ หลากหลายมากมายนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้เนอะก็สตาไอ้ไทม์ดราก้อนเนอะก็ชุดนี้จะต้องเปิดซองอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ